ด่วนล่าสุดพี่น้อง ไม่ไหวดราม่าอีกแล้วครับ คู่นี้ เอส พี นะครับ แพรวพราวซัน คู่รักแห่งปีเนี่ย บินไปถึงเกาหลี ก็ยังไม่วายนะครับผมเจอดราม่าสนั่น หลายประเด็นเลยครับ หลายประเด็นเลยนะครับ ประเด็นแรกก็คือ ถูกวิจารณ์นะครับในเรื่องของการแต่งตัว เออถูกวิจารณ์ในเรื่องของการแต่งตัว ถูกติงในเรื่องของ เอ่อว่าไม่ดูสภาพอากาศเอยอะไรเอยไม่เช็ค อืมไม่เช็คอากาศอะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่สองนะครับที่ได้ยินมาก็คือแบบว่าเรื่องแบบเอ่อ ข่าวลือ เหมือนมีคนตั้งใจปล่อยข่าวที่บอกว่าเขาเนี่ยไปพักโรงแรมโรงแรมนึงแบบ ราคาแบบไม่แพงแล้วก็มันไม่เก็บเสียงแล้วก็มันไม่มีอ่างแล้วก็บอกว่า ทำอะไรไม่รู้เสียงดังสนั่นจนข้างห้องเนี่ยที่เป็นคนไทยเนี่ยเขานอนไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้พี่น้องผมก็ได้เห็นข่าวนี้เหมือนกันนะก็มีคนออกพูดออกมานั่นแหละแล้วคนก็ปล่อยข่าวออกมาก็อยากเห็นหน้าน้องคนนั้นเหมือนกันว่าน้องคนไหนคนไทยคนไหนฮึ อ่าต่อมาครับก็โดนติงในเรื่องของ อ่ะการไลฟ์สดขายของ การไลฟ์สดขายของนะครับขายสินค้าในประเทศอ่าเกาหลีนะครับผมอันนี้ก็คือเขามีข้อห้ามอันเนี้ยอันนี้มันมันมีข้อห้ามของเขาอยู่แหละอืมแล้วก็อีกหนึ่งข้อครับ ถูกติงในเรื่องของการถ่ายแผ่นกล้องนะครับผมในที่สาธารณะหรือว่าในร้านอาหารนะครับแล้วไปติดบุคคลในร้านหลายท่านเหมือนกันอันนี้ก็มีชาวเน็ตหรือว่าแฟนคลับเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะเลยว่าก็จะมีทั้งคนที่แบบบอกว่าเออปล่อยผ่านหรือบางคนก็ไปเตือนดีๆนี่แหละผมอ่านดูแล้วนะเขาก็เตือนดีๆนี่แหละหรือบางคนก็อาจจะแบบฟาดแรงเลยก็มีแต่ผมมองว่าประเด็นตรงนี้เนี่ยประเด็นสุดท้ายเนี่ยนะ อันเนี้ย อ่ามีคนเตือนมาแล้วก็มีคนทักท้วงเข้ามาแบบนี้อันนี้ผมคิดว่าเป็นการ ที่เป็นการดีนะครับเพราะว่าณตอนนั้นอ่ะทั้งคู่ยังอยู่ที่นั่นอยู่แล้วก็ยังอยู่ที่เกาหลีอยู่แล้วมันมีข้อกฎหมายนะครับ เขาคุ้มครองหรือเขาอ่ะดูแลในเรื่องของสิทธิ์ ส่วนบุคคลที่ อ่าการโดนแอบถ่ายในที่สาธารณะเขาถึงขนาดว่าห้ามอยู่ในอันดับต้นๆเลยนะครับในสิ่งที่ห้ามทำในการเดินทางไปเที่ยวเกาหลีอ่ะเดี๋ยวบอกเจ้าดีไซน์จะมาเล่าให้ฟังนะมา มา เกิดอีหยังขึ้นเนาะ เอส พี นะครับช่วงนี้เนาะ ที่ประเทศเกาหลีอ่าในลุคของการแต่งตัวใช่ไหม ของทั้งคู่ที่เขาไปถึงน่ะเขาก็ อ่ะเขาใส่ชุดนี้ไหมชุดลุคลงเครื่องก็คือลุคนี้ ของทางนางเอกไหม ก็ไม่ได้ดูแบบอะไรนี่ก็แบบก็เออโอเคนะ ก็ดูโอเคก็เหมือนเพิ่งตื่น เหมือนแบบสบายๆลุกเดินการเดินทางมันก็ต้องอย่างเงี้ยพี่น้องครับต้องสะดวกในการที่จะนั่งอยู่บนเครื่องนานๆแล้วก็ต้องเอาให้มันสบายที่สุดแหละเผื่อแบบงีบหลับเผื่อนอนเผื่ออะไรเงี้ยเพราะมันต้องได้นอนอยู่แล้วอ่ะเดินทางห้าหกชั่วโมงอ่ะหกชั่วโมงอ่ะมันต้องได้หลับได้นอนอยู่แล้วอ่ะมาลุคที่สองครับเกาหลีเกาใจ เอส พี ก็คือลุคนี้ครับ ลุคนี้เลยแอบแอบขัดใจชาวเน็ตละมั้ง อืมแอบขัดใจชาวเน็ตละมั้ง เนี่ยอ่ะ อืม ก็โอเคนะถ้าไม่อคตินะหลายคนก็ติงในเรื่องของอ่ะพอมองไปถึงคนข้างหลังอ่ะเออก็เห็นอยู่เขาใส่รองเท้าแตะ ก็คนมันก็เออใส่รองเท้าธรรมดาแต่ว่านางเอกของเราก็คือใส่รองเท้าบูทครับ แต่ว่าใส่ก็พอใส่บูทเสร็จแล้วมันก็ ไม่เห็นแปลกเลยเขาก็นุ่งกระโปรงสั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องเขาก็ไม่ร้อนไงเออถ้าใส่บูทแล้วใส่แบบ เป็นเสื้อคลุมยาวเป็นฮูสเป็นอะไรอย่างงี้ก็พอว่าเนาะพอจะไปเป็นห่วงเขาว่าเขาจะร้อนไหมอะไรยังไงอืมส่วนพระเอกก็คือใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว ก็ ไม่เห็นแปลกเนาะอยู่ที่คนมองแหละพี่น้องครับแต่อย่างก็อาจจะไปขัดใจกับพวกอ่าสไตลิสต์หรือแบบ fashionista หรือว่า costume ที่ อืม อ่า เรื่องที่สองใช่ไหมเรื่องที่สองก็คือเรื่อง อีมาลืมบึ้มบั้มเนี่ยคืออะไรจนล่าสุดพระเอกนางเอกก็ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้นะบอกว่า น้องซันพระเอกซันโพสต์ก่อนนะบอกว่าเอากันเสียงดังมากในโรงแรมฮะ มือขึ้นบ่ได้แล้วก็เลขซี มือขึ้นบ่ได้เลขซีกันเด้อครับ อืมแต่มือนี่บ่แน่ครับ เรื่องปันไว้ใจเรื่อง ไม่เมื่อยปากหรือ เอาเรื่องส่วน เอาเอาเรื่องตัวเองเนเด้อไม่เมื่อยปากหรือเอาเรื่องตัวเองเนเด้อ ไว้เจอกันนะ จุ้ยจุ้ยอย่างเนาะผมก็เข้าใจกัน <laughs> แล้วก็นางเอกแชร์ออกมาแพรวพราวแชร์ออกมาว่าโอ๊ย กะเลยเด็กกะเลยกะเลยหัว ฉันจะนอนละเด้อ ถ้าเสียงดังจริงกะถ่ายคลิป อัดเสียงมาเปิดเด้อ แล้วพร้อมกับแปะคลิปนี้มา
จะนอนแล้ว
ขอหน่อยครับ
ขออะไร
ขอหน่อย
ไม่เอาโอ้ยนี่เนี่ยจะนอน
มาเกาหลีดีนะขอหน่อยครับ
เขาเห็นว่าเสียงดังเสียงหยังอยู่ ขนาดบ่ได้เฮ็ดหยังก็ว่าเสียงดัง ไม่เอา
วันนี้เป็นจริงขอหน่อยจริง
ขออะไรไม่เอา
อันนั้นมันมโนเนี่ยขอจริงๆขอขอหน่อย
ไม่ไม่จะนอนจะนอน
โอ้ยพี่น้องครับโอ้ยมันเป็นบ่ไหว เขิน เอาว่าเกิดอะไรขึ้นเอาแล้วเขาก็เหมือนเขาเขินกันจริงอยู่นะเห็นไหม แล้วสรุปมันจบตรงไหนอะคลิปเนี้ยอ๋อจบอ่ะคอลลาเจนครับใช่ไหมหรืออะไรนะดีท็อกเหรอ จบที่อันนี้นะครับอ่ะดีท็อก <laughs> เบิ่งใหม่บ่ เบิ่งใหม่บ่ข่อยขึ้นมักเถอะ
ขอหน่อยครับ
เบิ่ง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 จะนอนแล้วนะ
อะไร
ขอหน่อย
ไม่เอาโอ๊ยนี่เนี่ยจะนอน
มาเกาหลีดีนะขอหน่อยครับ
เขาแห้งว่าเสียงดังเสียงหยังอยู่ ขนาดบ่ได้เฮ็ดหยังก็ว่าเสียงดัง ไม่เอา
วันนี้เป็นจริงขอหน่อยจริง
ขออะไรไม่เอาไม่ไม่จะนอนจะนอน
อันนั้นมันมโนเนี่ยขอจริงๆขอขอหน่อย
จะนอน
นะเขาขอดีท็อกหน่อย
เอาเหรอ
อ่ะดีท็อก
เออเขาขอหน่อยเขากินเยอะวันนี้
โอ้ย อืมก็เฮ็ดให้ได้หัวได้หยัง อืม อ่ะก็หลังจากนั้นก็เห็นออกมาเคลื่อนไหวบอกว่า เอส พี ใส่ชุดไหนก็เรื่องของเราเกาหลี อ่ะวันที่ยี่สิบสามนะครับผม ศูนย์แปดทับสองห้าหกแปด อ่ะก็วันนี้ก็มาในลุคนี้ อืม อืมนี่แหละพี่น้องครับอืม อ่ะก็เป็นแคปชั่นสุดท้ายที่นางเอกเขาโพสต์ไว้เนาะก็บอกว่ายิ่งบทเรียนยากขึ้นเท่าไหร่ ถ้าเราผ่านมันไปได้เนี่ยเรายิ่งจะเก่งขึ้นเท่านั้นอ่ะก็สู้ๆแล้วกันครับ เนี่ยแหละเป็นคนของสังคมเป็นอินฟูเป็นคนสาธารณะมันก็ต้องอย่างนี้แหละอืมอาจจะโดนแบบ เออจับผิดหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเป็นแพรวพราวแล้วเนี่ยมัน ไม่ต้องห่วงเลยชาวเน็ตเนี่ยเหมือนประมาณว่าฝาก ฝากปัจจัยสี่หรือว่าอะไรนะเกิดว่าอย่างนะ เอ่อเหมือนเอามาเป็นเรื่องของตัวเองอีกเรื่องหนึ่งอ่ะเป็นสิ่งที่ต้องทำอ่ะก็คือสองแพรวพราว อืม แพรวพราวนี่คือต้องอย่าพลาดเลยนะ แพรวพราวคือต้องอย่าพลาดเลยนะพลาดอะไรไม่ได้เลยนะ เล็กๆน้อยๆถ้าคนอื่นพลาดได้แต่แพรวพราวพลาดกลายเป็นเรื่องใหญ่ เห็นปะอ้าวโมโหคือกัน <laughs> เอาเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับน่าจะเดินทางกลับกันวันนี้ใช่ไหมเพราะว่าเห็นแผนก็คือว่าอยู่ถึงวันที่ยี่สิบสามนี่แล้วก็เห็นว่าจะมาอะไรนะ fitting fitting ละครของทางช่องเจ็ดสีเนาะ อืมอ่ะก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่ายังไงแล้วส่วนในเรื่องของอ่า ที่ผมลงไว้ก็คืออ่ะในเรื่องของกฎหมายของการอ่าว่าด้วยการไลฟ์สดขายของที่ประเทศเกาหลีอันนี้ก็ มันก็ไม่มี อ่ะแน่ชัดเหมือนกันนะเนาะว่าอะไรยังไงแต่เขาก็เดินทางกลับแล้วแหละป่านนี้ เขาก็น่าจะกลับกันแล้วแหละป่านนี้นะ แล้วในเรื่องของอันเนี้ยคือก็ต้องระวังก็ฝากไว้ให้ หลายๆคนได้คิดนั่นแหละเนี่ยอะคลิปเนี่ยของพระเอกซันเนี่ยที่ว่าเขาแพนไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เขาแพนไปตรงเนี้ย คือเขาจะแพนตรงเนี้ยไปแล้วหลายๆคนก็เข้าไปทักท้วงเข้าไปติงอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปหรือเข้าไปแบบ อ่า ถ้า เข้าไปเตือนก็ได้อะหรือเข้าไปบางคนก็อาจจะเข้าไปแบบ แขวะเลยแหละอืมอาจจะคนเข้าไปว่าเนี่ยเนี่ยประเด็นอย่างเงี้ยเนี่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 ย เนี่ยมุมเนี้ยอย่างเงี้ยครับ อืมคือคือเขา เขาจริงๆอ่ะน่าจะอยู่ในในข้อกฎหมายที่บอกว่า เคารพสิทธิส่วนบุคคลเนาะเนี่ยเห็นไหมอย่างมีคนแคปมาเห็นไหมมันก็สามารถเห็นหน้าของ อ่าพนักงานในร้านได้ชัดเจนเลยแล้วก็ นี่ไม่ใช่แค่พนักงานในร้านนะ ก็ยังเห็นกับเห็นลูกค้าในร้านอีกหลายท่านเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องครับอืมซึ่งเขาอาจจะมีกฎหมายดูแลในเรื่องของตัวนี้อยู่เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะพระเอกนางเอกเองก็ต้องระมัดระวังให้มากขึ้นแล้วกันครับมีคนทักไปผมว่าดีเหมือนกันเราจะได้มองเห็นว่าเออโอเคเราจะได้ระวังเพราะแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีอ่า เขาจะให้ความสำคัญกับในเรื่อง ที่บางทีอ่ะบ้านเราอาจจะไม่ได้เคร่งในตรงนี้แต่บางประเทศเขาอาจจะเคร่งมากๆก็ได้อย่างการส่งเสียงดังหรือการคุยโทรศัพท์ในที่สาธารณะอย่างรถไฟใต้ดินนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยอย่างญี่ปุ่นเนาะที่เราเคยเห็นเมื่อก่อนอันนี้เขาก็ห้ามนะห้ามเต้นห้าม อะไรอย่างเงี้ยห้ามพูดเสียงดังบนรถไฟฟ้าบนรถใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยอย่างเกาหลีเนี่ยเขาก็มีเนี่ยข้อห้ามไว้นะข้อห้ามที่สำคัญที่อยู่ในอันลำดับอันลำดับหนึ่งของเขาเลยก็คือห้ามถ่ายรูปนะครับเกาหลีใต้เนี่ยให้ความสำคัญ กับการเคารพ สิทธิส่วนบุคคลการแอบถ่ายรูปบุคคลอื่นในที่สาธารณะเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับและอาจมีโทษสูงอ่าแล้วมาดูโทษของตรงนี้หน่อยว่าคำว่าผิดกฎหมายและมีโทษสูงเนี่ยมันสูงขนาดไหน มันสูงขนาดไหน อ่ามาดูข้อควรรู้นะครับที่ทางเว็บไซต์นี้เขาลงไว้เนาะเขาบอกว่าเนี่ยคือข้อหนึ่งนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยก่อนที่ไปเกาหลีนะครับ ต้องรู้ข้อห้ามอะไรควรทำไม่ควรทำเพื่อเราจะได้เที่ยวแบบสบายใจเขามีข้อหนึ่งนะครับว่าห้ามถ่ายรูปในที่สาธารณะ อืม คนเกาหลีเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของการเคารพสิทธิส่วนบุคคลมากที่สุดนะครับที่สุดเลยนะเขาบอกว่าสังเกตได้จากโทรศัพท์มือถือนะครับของ ประเทศเกาหลีเนี่ยของเกาหลีเนี่ย เขาจะไม่สามารถปิดเสียงชัตเตอร์ได้ เสียงชัตเตอร์เนี่ยในการถ่ายภาพถูกบังคับใช้แล้วก็ห้ามห้ามปิด แล้วก็ไม่สามารถปิดได้เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลาถ่ายโดนแอบถ่ายรูปเนี่ยเราจะได้รู้ตัว อืมเนี่ยแหละครับ อ่าเราจะได้รู้ตัวนั่นก็คือเพื่อป้องกันการแอบถ่ายนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับผมเราคนไทยเนี่ยเวลาไปเที่ยวเกาหลีก็อย่าไปแอบถ่ายรูปโอปป้าหล่อๆหรือโอนี่สวยๆนะแล้วก็เอามาลงโซเชียลของตัวเองเนี่ยโดยเด็ดขาดเลยนะ เราต้องได้รับ การอนุญาตจากเจ้าตัวก่อนมิฉะนั้นนะครับจะมีโทษจำคุกสูงสุดถึงเจ็ดปีครับ ปรับถึง สามสิบ ล้านวอนเลยทีเดียวครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับพี่น้องระวังไว้ก็ดี แล้วก็ข้อต่อๆไปก็คือเนี่ยอะ ให้ชิดขวาขณะขึ้นลงบันไดนะครับข้อสามก็คือไม่ว่าจะเป็นการรับของหรือให้ของก็คือต้องให้ด้วยสองมือเท่านั้นนะแล้วก็ห้าข้อสี่ห้ามนำตะเกียบเนี่ย ห้ามปักตะเกียบบนถ้วยอาหารข้อห้านะครับห้ามนำยาลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็ พืชผักและผลไม้หลายๆรายการห้ามนำเข้าประเทศเกาหลีเด็ดขาด อ่าข้อหกนะครับเมื่อใช้ชักโครกเสร็จก็ให้ปิดฝาข้อเจ็ดนะครับทานอาหารนะครับในร้านที่เป็นร้านฟาสต์ฟู้ดนะ ทานเสร็จแล้วก็ควรเก็บ ถ้วยจานแล้วก็เก็บขยะไปทิ้งด้วยให้เรียบร้อยข้อแปดนะครับห้ามเสียงดังบนรถแท็กซี่และรถสาธารณะและรถไฟใต้ดินครับข้อเก้านะครับผมห้ามนำเงิน เข้าและออกประเทศเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐครับ ข้อสิบนะครับผมห้ามต่อราคาสินค้าในร้านที่มีป้ายบอกราคาชัดเจนอันนี้ก็คือเขาห้ามอ่ะโอเคครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็คือเป็นเป็นข้ออ่า เตือนระมัดระวังข้อควรรู้ไว้แล้วกันเนาะอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าจะตำหนิเขาอ่า เอส พี นะเพียงแต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วแหละ การที่เขาจะเดินทางไปอีกต่อไปก็คือต้องระวังหรือว่า เราเนี่ย เอฟ ซี แฟนคลับหรือว่าคนไทยทั้งหลายนี่เลยครับจะไปเที่ยวเกาหลีเนี่ย ใครเข้าได้ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่า ก็คนเข้าไม่ได้ก็เยอะแต่คนที่เข้าไปได้ก็มีแต่พอเข้าไปได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องเนี่ยทำตามในเรื่องของ อ่ากฎหมายอย่างเคร่งครัดแล้วก็ทำตามในเรื่องของมารยาททางสังคมด้วยเพื่อไม่ให้เขามองว่าเอออะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างนี้แหละอ่ะโอเคครับ อ่ะเจอกันนะครับผมเจอกันสำหรับ เอส เอ็น พี นะ เอส พี นะครับเจอกันสำหรับละครช่องเจ็ดรับรองว่าปังแน่นอนครับผมอ่ะสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ